สวัสดีครับผม วิถีบ้านนา นาทมชาแนล เขตป่าชุมชน มา หามะขามป้อม เอาขามป้อมไปกินส้ม ป่าขี้เหล็ก ป่ามะขามป้อมอยู่ในนี่แหละ ป่านี่แหละ ป่าชุมชนเขาเอิ้น อยู่ทางไหนบ่ เนี่ยต้นมะขามป้อมเห็นอยู่เนี่ย มันมันไงไปเนาะ เบิ่งก่อนไงไงไป อันนี้ไม่ไม่ยุ่งตัวนี้ ไม่ยุ่ง โกมะขามป้อม มันต้องอยู่ข้างใน อยู่ข้างนอกมัน บ่ค่อยยั่งหรอกต้องไปเบิ่งข้างใน ฮะ มีหน่วยบ่ หน่วยไงล่ะบ่ มองมันเป็นหลายๆอยู่ไสล่ะอยู่นี่บ่ เขาเจ้าก็หากินคือกันเลย ฮะปาดหน่วยไงล่ะ ปาดหน่วยไงล่ะตัวนี้ จองจังไหนล่ะบัดนี้ อยู่ว่างาหักครับบ่
มันก็หัก
อัน เดี๋ยวเดี๋ยว
อือ ห้องน้ำมะขามป้อม เอา กล้องคืออันนี้
ต้องหันหน้าไป
นี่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 หน่วยใหญ่ๆของเด้อเด้อเห็นหน่วยใหญ่อ่ะ
มันมาจังได
นี่
พอดีกิน
เต็มสุกแล้วอันนี้ใหญ่แล้ว พี่เด้พี่เด้อันนี้ กล้องไป เนื้อมันขวาป้อมเนื้อมะขามป้อม
พ่วงอยู่เอาหาหัก
อ๋อ
ยังงามอยู่ มันเบิดไงแล้วบัดนี้
มันใหญ่แล้วซ้ำแค่นี้แหละเพราะว่า อันนั้นมันอยู่มันไม่มีปุ๋ย ที่เขาเจ้าปลูกเนี่ยเขาเจ้าไม่มีปุ๋ยเด้ อันนี้ขามป้อมเนี่ยมันมีปุ๋ยปลูกธรรมชาติ
ใช่เลยถุง
ขามป้อมธรรมชาติ
อันนี้ถุง
อืม ลงนี่ไว้กู
เอา ทำไมมันก็เต็มถุง
ไปเยอะแยะขนาดเลยบ่
ไปดองไว้ พูดอะไรทั้งเทิงพุ่นนะ เต็มเลย สมรีบได้
สมดิบ เนี่ยเนี่ยนั่งลงลงมาโดนงานหนึ่งเหรออ่ะงานงานงานเนาะ
โอ้งานห้างดกกัก ปุ่มอยู่คน
เอาข้ามกันกันลูก
ต้นได้เป็นก็เป็นต้นบ่เป็นก็บ่เป็น ต้นเป็นกระดก ต้นมันเป็นหน่วย ห่างๆนะมันใหญ่ๆต้นน่ะเป็นอยู่นะอ้าวนี่แม่งานคือบ่เอา
นะ
นี่แม่
อ๋อ มันมาถึง
ดึงออกฟังคนด้วยล่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ อ๋อ
เป็นคิว
ไปไปขึ้น
เร็ว ต้นนี้ชมป่ะเนี่ย
อ้าวมะขามป้อมผสมก็บ่แม่นมะขามป้อมแล้วนะพี่น้อง
เป็นแม่งานเนี่ย
นะ
งานอะไร
นะมา
กองงานหน่อยๆมันลงมา หักเลยมันเป็นงานนี้งานผุนไหม
มาไหน เนี่ย
งานนี้ไหม
เนี่ย
เออ
อ๋อเดี๋ยวถึง มันก็พลิกงานอยู่เนาะ ไหน โอ้ยมันไม่ไม่ไง
ฮะ
อยู่แต่นี่บ่ได้ นี่งานนี่ ตัวนี้ งานนี่ไงบ่
นี่ไม่คล่อง
พอหรือบ่ เอาละ
นี่นะคล่องหางานจักหน่อยเลย จับเอาไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะ พูดนะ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 
ฮะ พูดน่ะมันกำลังลงมาเห็นบ่ กองลงมันก็ลงแล้วบักหลายนึงทีฮะ พูดมาพูด
นี่ พอยัง พอยัง
โอ้งานดึงลงจังหน่อยกันน่ะ ดึงแห้งๆ เออนั่นเอาปล่อยรถ
เก็บเอาอัน
ปาดโถ่ไปแล้ว
อ่าเอา งามนะ เออเอาเก็บเอา
พุ่นน่ะ ปาดเต็มเลย หน่วยบ่ใหญ่ปานใด พอดีเอาไปกินส้ม ขามป้อม ส้มอุ้ยห้วย
หน่วยใหญ่ครับ
หน่วยบ่ใหญ่พอละ
เอาไป
ปล่อย
เอาไปนะ
ได้หลายเติบอยู่
ไม่เหลือ หน่วยใสๆกิ้งๆแต่หน่วยเล็กหน่วยน้อย สุดแค่นี้แหละมะขามไม่ปุ๋ยขามปลอมไม่มีปุ๋ย ขามธรรมชาติ ขามป้อมธรรมชาติ มันที่เขาไปเบิ่งต้นข้างนั้นนะ
ไม่ไงหรอ
อันนี้ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่เลย
โอ้ตั้งเพิ่งพุ่น
อะไร
ดกขนาดต้นนี่ มันขึ้นหน่วยบ่ใหญ่
ไม่ใหญ่
ดกขนาดนี้ นี่ก็ บ่ดกมันได้ทั้ง
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
คนก็บ่ใครกินปานใดดอก ชิมต้นนี้บางก่อนแซ่บบ่ หน่วยคือเป็นสีมองๆมันๆ อ้าว ชมเล็บ เอ้ย อ๋อต้นนี้ น้อยหน่อยเนาะ
มันใหญ่อะ
พุ่นน่ะงาพุ่น
นิดเดียว
นี่นะ
นิดเดียวนึงไง
มันแซ่บบ่
เออ
ชิมเหมือนกันนะ
เออนั่นผู้ใดเบิ่งงานดูพุ่น
เออกันนั่นล่ะ
อ๋อโถโถ
ดกอยู่นะ
บ่บ่บ่ใหญ่บ่ใหญ่
นี่นะดกนะ เอาแบบนี้
เอาไปเพื่อเปิดนี่
เอาจับไปดู
จับอะไร
งานี่ไง ชิมมันก่อนมันแซ่บป่ะ ชิมบางหน่อยเดียวนี่ละ
เสริมฤทธิ์
อืม
หวาน
สมขมนิด
ไป
เออ ก็แล้ว เวลาดอก สมขมนิดเลย ปลาขี้เหล็กเลยหลายขนาด นี่จะปลาขี้เหล็ก
เขามาปลูกอยู่ เขาไม่ปลูก ปลูกมาปลูกที่สองมือ มือที่สามมันโจมาปลูกแทน ยอดมันขาดหกปีขึ้นหลังค่ะ มันสิมีปู้เลย แต่มาล้านแถวนี้หั่น มันเครียดมาหกปีขึ้นหลังหั่น มันสิไม่มีลงปลูกเลย ปีกายเขาก็เฮ็ดให้เบิ่งเขาก็ขึ้นมาอยู่ เมื่อหกปีที่แล้ว
หมดพอแล้ว ได้หลายเติบ
ที่ดินใหม่ๆ
มะขามป้อม
เป็นที่ดินใหม่ๆ
เอาไป กินกับเกลือแก้วเกลือ
เป็นที่ดินที่เขาขุดใหม่ๆแล้วแถวนี้มันสิบ่มีหยังเลย
คลิปนี้จะได้จบไว้ส่ำนี้ครับผม มาเอามะขามป้อมไปกินสม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนี้นะครับเด้อ ช่องวิถีบ้านนา นาทมชาแนล คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สถานที่ท่องเที่ยว ในอนาคตทั้งหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม